ไอเหลือจากไหนของเฮา
โอ้เดี๋ยวนี่ครับของผม
เนี่ย นี่บ่
ตัวเถือก
ตัวเถิกเท่าไหร่
กับตัวแม่สาวครับตัวเถือกในหมื่น
งัวผู้
หัวผู้
โอ้งัวผู้อ่ะเท่าไหร่
ห้องกับห้อง 5,500
คันงัวเถิกมันใหญ่บ่หรือจังได
มันใหญ่ดอก
โอ้บัก
5,500ครับตัวนั้นหมื่น
คันนี้เถิกตีกันนี่แน่นวะนี่เถิกเด้นี่พระอุดเถิก
เถือกครับตัวเถือก ตัวนั้นก็5,000กว่าครับ
โอ้เอ้าลืมตัวละลืมฟังกาถ้าเพิ่นเท่าไหร่กันนี่
ตัวนี้5,500ตัวนั้นก็ 5,500ได้
อ๋อโอ้ราคาเท่ากัน
ครับ
ผู้กับแม่เท่ากัน
ผู้กับแม่มัน
โอ้แต่ว่าตัวนั้นสิเสียค่าปรับอยู่สั่นมันดูดนมงัวเพิ่นมือหันเพิ่นว่า
โอ้แม่นโยมันกินนมอยู่เด้งัวตัวนั้นมันกินนมอยู่เด้
มันกินนมงัวผู้ใดเพิ่นว่าใส่แล้วเจ้าของเพิ่นสิอันขอค่าดูดนมอยู่เพิ่นว่า
นี่มันเห็นตัวนี้ว่าแม่มันคล้ายๆกันนี่แต่ว่า
โอ้มันคล้ายๆกันกับแม่
มันกินนมอยู่
แยกแม่ไปแล้ว
แยกแม่ครับ
โอ้งามพี่น้อง
ซื้อเมื่อวานนี่ครับ
งามพี่น้องแม่สาวหน่อยงามงาม15,500 ทั้งสองตัวตัวนี้ตัวผู้เอาไปต่อยอดตัวนั้นตัวแม่
ครับ ต่อได้ครับต่อได้
ตัวแม่งามเลยพี่น้องตัวแม่นี่ถือว่างามเลยเป็นงัวสายเป็นหน้าสายเลี้ยง
ตัวนั้นต่อบ่ได้หลายตัวนี้ต่อได้หลาย
อ๋อตัวนี้ต่อได้หลายตัวนั้นต่อไปได้หลายเป็นสายเลี้ยงเนาะเป็นงัวงามของผู้เพิ่นเบิดเดี๋ยวนี้แหละของผู้เพิ่นมาเอาขออนุญาตพ่ออุดเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องบ้านสมหวังงัวงามมาแล้วพี่น้องเนาะบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมารอตาเด็กพี่น้องเนาะ เลาะตาเด็กตาเซี่ยวตาเสาตาเซี่ยวนะพี่น้องเนาะ อย่างพ่อพี่น้องเห็นบรรยากาศเนี่ยมันเสาพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าตรู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องเนาะเสาร์มื้อนี้คึกคักพี่น้องเนาะ นี่เขาเอิ้นว่าตลาดแตกอีกครั้งหนึ่งสำหรับเชียงหวางเฮาพี่น้องเนาะตลาดเชียงหวางมีการซื้อขายตาเสาเด้อพี่น้องจริงๆแล้วก็ตั้งแต่เมื่อวานมาพี่น้องเนาะ4 โมงเย็นวันจันทร์เริ่มมาจนถึงสอดแจงจนถึงเดียวนี่พี่น้องเนาะคุณนะเบิ่งบรรยากาศคึกคักแห้งพี่น้องเนาะ ราคาวัว ขึ้นก่อนไม่รอรัฐแล้วเพิ่นว่าเนาะรัฐเพิ่นประกาศว่าเพิ่นสิขึ้นวันที่1 ธันวาคมนะพี่น้องเนาะดีเดย์วันที่1เพิ่นว่าแต่ราคางัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางไม่รอแล้วเพิ่นว่ารอบ่ได้แล้วเพิ่นว่าขึ้นขยับ ทุกวันเนาะพี่น้องขยับต่อเนื่องเพิ่นว่าทุกสายเลยพี่น้องเนาะ วัวผู้น้อยราคาดีเนาะพี่น้องเนาะผู้น้อยราคาดี ตัวน้อยๆก็ราคาดีพี่น้องเนาะ วัวสายเลี้ยงนี่หายากพี่น้องเนาะสายเลี้ยงวัวสายพัฒนาวัวสวยงามนี่หายากคนซื้อเลี้ยงหลายเนาะพี่น้องเนาะแล้ววัวโครงก็ราคาตามสภาพเนาะพี่น้องเนาะ งัวโครงนี่ตามสภาพแม่มันนี่เวียดซื้อดีพี่น้องมันอ้วนอ่ะช่วงนี้ก็หนาวนะพี่น้องเนาะวันนี้อุ่นขึ้นมากว่าทุกวันนะพี่น้องนี่ อุณหภูมิเช้านี้20 องศานะพี่น้องเนาะก็ถือว่าอุ่นขึ้นมากกว่าทุกมื้อและอย่าลืมวันพรุ่งนี้เมื่อรืนนี้พฤหัส ต่ำสุดในรอบปีพี่น้องเนาะ อุณหภูมิจะลดลงถึง14 องศาโอ้ลดลงหลายพี่น้องเนาะลดลง 5-7 องศาเพิ่นว่าอันนี้ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นเด้อพี่น้องเพราะฉะนั้นก็หนาวลงเร็วจังสิก็ระวังระวังสุขภาพกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะสุขภาพคนเลี้ยงวัว สุขภาพคนเลี้ยงวัวและก็ดูแลสุขภาพวัวเฮาด้วยเด้อพี่น้องเนาะวัวควายเฮาอยู่บ้านอยู่ซองก็ดูแลน้ำแน่สอดซองดูแลเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงต้นปลายฝนต้นหนาวนี่โรคภัยไข้เจ็บจะมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ lumpy skin บ้างแต่ว่า lumpy skin นี่ส่วนใหญ่ก็ได้รับ วัคซีนเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ปากเท้าเปื่อยปากและเท้าเปื่อยนี่ก็มาเลยพี่น้องเนาะระบาดหนักอยู่แถวสุรินทร์แถวบ้านเฮาก็ถือว่า ยังบ่ทันเห็นเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ระมัดระวังไว้เนาะพี่น้องเนาะให้ระมัดระวังให้วัคซีน สัตว์เฮาเนาะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะทางจังหวัดยโสธรเพิ่นก็กำลังรณรงค์นะพี่น้องเนาะให้วัคซีนปากเท้าเปื่อยอยู่คอกอยู่ฟาร์มผมก็บ่ทันได้ฉีดตัวล่ะเดี๋ยวก็สิ ติดต่อหมอเพิ่นมาฉีดให้เนาะพี่น้องเนาะฉีดไว้ก่อนกันไว้ก่อนดีกว่าแจ้เนาะพี่น้องเนาะแจ้แล้วแย่ ถ้ามันแย่แล้วแจ้บ่ทันเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะงัวน้อย นะงัวน้อยจะทนบ่ได้เนาะพี่น้องส่วนใหญ่นะเพราะว่าอาการปากเท้าเปื่อยนี่จะกินหญ้าบ่ได้พี่น้องเนาะเป็นตุ่มอยู่ปากเนาะพี่น้องเนาะอยู่ขาย่างก็ยากลังโตเจ็บขาย่างบ่ได้ ลังโตก็เจ็บปากกินอาหารบ่ได้เฮ็ดให้ซูบผอม ถ้าเป็นวัวตัวเล็กนี่จะทนบ่ได้ก็อาจจะสูญเสียได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นป้องกันไว้ดีกว่าแก้เพิ่นว่าฉีดวัคซีนไว้เด้อพี่น้องเด้อ ปศุสัตว์นำบ้านอาสาปศุสัตว์เฮานำบ้านก็ติดต่อเพิ่นมาดูแลให้อ่ะมื้อนี้เว้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันยังมืดอยู่เว้าไปก่อนเว้าถ้ามันแจ้งมันหุงเพราะว่าถ้ายังมืดอยู่ไปถ่ายทำมันบ่ชัดเจนพี่น้องก็จะว่าให้อีกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศไปซะก่อนล่ะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศไปก่อนผมพยายามให้เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย แต่ว่าในห้อยเพิ่นซื้อขายกันล่ะพี่น้องเนาะซื้อขายกันอยู่คึกคักอยู่แต่ว่าผมบ่ทันเดินล่ะพี่น้องเนาะยังบ่ทันเดิน ให้เบิ่งบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศ ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางตอนเช้าตรู่เนาะพี่น้องเนาะเช้าตรู่อีหลีพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศ คึกคักอยู่พี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้องเนาะ ดูบรรยากาศให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศการซื้อการขายเพิ่นมีการซื้อการขายอยู่พี่น้องเนาะยังมีการซื้อการขายอยู่ เดี๋ยวสิพาย่างจักน้อยเนาะพี่น้องให้แจ้งหูแจ้งตาจักน้อยเนาะพี่น้องอดเอานิดนึงสิเปิดราคาให้พี่น้องรับชมกัน กะ ช่วงนี้เกี่ยวข้าวก็คือสิเบาบางไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะราคาข้าวปีนี้ก็ถือว่าดีแล้วพี่น้องเนาะ ราคาข้าวปีนี้ถือว่าดี เป็นที่สมใจอยู่ผู้ใดได้ข้าวหลายก็ มีเงินใส่ซอยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดได้ข้าวน้อยก็เอาไว้กิน <laughs> พี่น้องบ่ได้ขายก็บ่เป็นหยังซื้อเพิ่นก็แพงคือเก่าล่ะเฮาไว้กินก็ถือว่า ตุนไว้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า ไม่เป็นไรอ่ะ สิพาย่างจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะไปทางพุทธาเพิ่นสะดวกมันแจ้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปซะก่อน แม่สาวน้อยผู้ใดเนาะเพิ่นผูกไว้ แม่สาวน้อยของผู้ใดนอนนี่เนาะ ของลูกหลาบ่ โอ้เปิดจักบาทครับหน่อยๆนี่
5,500
5,500 บาทเพิ่นว่าพี่น้องแม่สาวน้อยสายเลี้ยงเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างกำไรแยกแม่เพิ่นไปแล้วพี่น้องเนาะแม่สาวน้อยๆอยู่ประมาณ6 เดือน7 เดือนเนี่ยพี่น้องเนาะ 5,500 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะอุ้ยพี่น้องเบิ่งราคางัวมื้อนี้แม่สาวน้อยสายเลี้ยงเพิ่นหลายเด้เพิ่นน่ะงัวเพิ่นหลายอยู่เนาะงัวเพิ่นหลายโตได้มาหลายเนาะครับเนาะ
พูดมันอยู่ห่างไหน
มันอยู่ในเนาะเอาตัวนี้เนาะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เนี่ย
065
065 112
112 6863
6863เด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวแม่สาวน้อยไปเขาคอกเขาฟาร์มไปเลี้ยงไปต่อยอด 5,500 เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองโทรมาเบอร์นี้ต่อรองได้จักน้อยเพิ่นว่าอ่ะมันหมานเด้อ อย่างต่อพี่น้องเนาะ อีหยังล่ะตกบาด <laughs> ไฟเหียมั้ง <laughs> ไฟเพิ่นเหีย มาทางพี่เนาะ เบิ่งบรรยากาศตาเช้าพี่น้องมืดยังมืดอยู่เด้พี่น้องเพิ่นผูกไว้เบิ่ง มีทุกสายเลยพี่น้องเนาะเอ้าห้อยคอปเปอร์ว่าหยังเนาะบัดนี้ห้อยคอปเปอร์ยังดังฟิงไฟอยู่ มื้ออื่นมื้อฮื้อแฮงสิหนาวเด้พี่น้องมื้อนี้หนาวซ้ำหนึ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อแฮงสิหนาวพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงัว ได้มาหลายบ่ครับ
สองตัว
ใส่ตัวได้เนี่ยครับผม โอ้ ตัวนี้จักบาทครับตัวจูงอยู่นี่
20,000 กว่าครับ
สองเท่าไหร่ครับ
ห้องไว้275
โอ้275คือมีตัวมาดูดนมเพิ่นแล้ว <laughs> มาลอยกินนมเพิ่น
ไม่โอด
<laughs> ปั๊บแม่
ปั๊บนี่ไหนล่ะไปทางไหนล่ะ
<laughs> ว่ากะหูข้างนอกล่ะเนาะเอ้ยสมาหูถ้ายืนเนี่ยเขากินเสย27ที่บ่ครับ275เด้อพี่น้องเพิ่นแม่แยกลูกมาแต่ว่ามีผู้มาลอยกินนมเพิ่นอยู่นั่นแม่สาวหน่อยบ่ตอนนั้นเบ้ยแม่สาวหน่อยมาดูดนมเสยอยู่พี่น้อง <laughs> งามงามอยู่ได้นั่น ของคอปเปอร์บ่จ๊ะของหอยคอปเปอร์บ่จ๊ะ เขาหอยคอปเปอร์อยู่แถวพี่น้องเนาะอ้าวมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เนี่ย
080 ครับ
080
00
00
98
98
671
671เด้อพี่น้องอันนี้แม่แยกลูกมาโอ้โหเจียงเชียงพี่น้องยืนเซยอยู่พี่น้องโค้งสร้างเพิ่นนี่ดีถ่ายสูงอยู่ประมาณ155บวกพุ่นละพี่น้องเนาะ275เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองแม่บ่น้อยได้แม่บักใหญ่พี่น้องว่าแต่ได้ลูกนึงนี่แหละเนาะยังสดๆอยู่ขอบคุณหลายๆมันครับผม อ่ะทางนี้หอยคอเปิดว่าเสียงดังๆอยู่ทางพี่น้องเนาะ มาเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะ พ่อบุญก็กำลังมาหางัวงาม กำลังมาหางัวงามบ่พ่อบุญ
ตีไปตีลุงก็ตีบ่
<laughs> นี่บ่กำลังมาเบิ่ง
ไปมันไป500ดิอาจารย์ รวม3แล้วบ่เลย รวมนี่บ่นี่
แม่ลูกบ่พ่อบุญ
เอาไปเออนั่นล่ะ
แม่ลูกเขาหอยคอเปิดบ่
ต้องเปิด
โอ้เปิด แม่ลูกงามงาม
เอาซะจะได้มา
ขายงัวให้พ่อยี่พวงก็เป็นผู้ไล่ด่าให้พ่อยี่ไผ่เป็นผู้จูงพ่อกับน้องแซมกับย่างเอา
คือว่าท่านออกขายมันพ่อขายเหรอเด้
บ่ได้ครับ เป็นจังไดบ่เนี่ยมัน
บ่เป็นจังไดเดี๋ยวสั่น
เขาหวานเพียงกับบ่จัก
โอ้บ่ คอปเปอร์ได้มาหลายบ่
นี่เพิ่นว่านี่เพิ่นถาม
เป็นจังไดบ่ทันเศร้าหนาว <laughs> คอปเปอร์กำลังผิงไฟอยู่พี่น้อง มือฮื้อแฮงสิหนาวกว่านี้เด้มือฮื้อก็สิหนาวกว่านี้มาขออนุญาตเปิดเนี่ยแม่ลูกเปิดจังได
อันเก่านั่นแหละครับ
เท่าใดฮะ
อันเมื่อคืนเปิด
ย่านคนเห็นก็เงียบลงเหี่ยว
ห้อง 35,000
โอ้35,000 35แม่ลูกลูกงามงามพี่น้องแม่ลูกเดียวเนาะ
ครับลูกแรก
แม่หัวตาลูกแรกพี่น้องเนาะถ่ายสูงอยู่155บวกลบ35เพิ่นเปิดไว้เพิ่นกำลังมาหาต่อรองเพิ่นกำลังมาเบิ่งหลายอยู่พี่น้องลูกเพิ่นงามพี่น้องเนาะ35ของหอยคอปเปอร์เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ หอยคอปเปอร์ได้แม่ลูกลูกงาม แม่กำลัง ห่วงนมอยู่แสดงว่าแม่เพิ่นกำลังเป็นสัตว์หรือแม่เพิ่นกำลังจะให้ออกแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าลูกเพิ่นใหญ่แล้วพี่น้องเนาะ35เพิ่นเปิดไว้35,000อ่ะพอบุญกำลังมาเบิ่งพี่น้องเนาะงามอยู่เด้พี่น้องเป็นสายเลี้ยง เพราะว่าลูกสาวเพิ่นงามพี่น้องเนาะนะลูกสาวเพิ่นดีดีพี่น้องน้ำไตดีดี น้ำไตกระชับดีดีพี่น้องเนาะงามลูกพ่อดังแหละพี่น้องเนาะลูกพ่อดังของเพิ่น
สังขารมาให้
อ่ะนี่คือของหอยคอเปิดเพิ่นพี่น้องเนาะ แม่สาวหน่อยนี่น่าจะแม่นอยู่ อ่ะ แม่ลูกกับแม่
เป็นไรครับอาจารย์
ใช่ครับ เพิ่นห้อง35แต่ว่าพ่อบุญให้เท่าไหร่ <laughs> คอปเปอร์พ่อบุญมาเบิ่งนี่ให้จักบาท
500
ให้เท่าไหร่ก่อน
เพิ่นให้ 35,000
โอ้เพิ่น
จะพ่อขาย
รักหาคือกันรักหาคือกัน <laughs> คนละหา
ก็ว่าน่าเกลียด
เพิ่นให้ 35,000
โอ้คนละหา
ผมเลยหลุดลงมาให้เพิ่น
ลดให้เท่าไหร่
เสียวน้ำเพิ่น 33,000 บัดนี้ก็เลยว่าฮักกันก็เลยให้อีก 2,500มอง
อ๋อลดลงมาละตัวละ โอ้แน่ มีตลด
มีแต่รถเขามาหาดิ
มีตลดพ่อบุญขึ้นอยู่วะ
25,000 เลย
พ่อบุญ
ถ้าคืนไหนมีจำกัดได้ยังสิได้ก็ไปเล่มจัก
พ่อ โอ้
เสียค่าน้ำมันจัก 400-500เนี่ย
แต่ว่ากับมีมือนี่ล่ะขี่ตะเวนขึ้นผมบ้านในเบิด
โอ้
มีมือนี่ล่ะขี่ตะเวนขึ้นผมบ้านเบิด
โอ้บ่ โอ้ธรรมดาเบิดแล้ว
ธรรมดาเบิดแล้ว
มันขึ้นว่าท่านหลายมันขึ้นว่าท่านหลาย
ถ้าเสียได้ไปเรียบออกตัวจัก 400-500ได้สนอกว่าค่าน้ำมัน
โต โอ้จีอ้าวห้อยเขาเปิดต้นเมษาหน่อยแม่นบ่
ของพ่ออูดครับของพ่อ
โอ้เอาความปูดเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์
ของผมยังคมนี่ครับคมนี่ล่ะ
โอ้คมนี่เท่าไหร่นี่
ที่ห้องมือวานในห้อง40,000
เดี๋ยวนี้เหลือ
เดี๋ยวนี้เหลือ37,000ก็ขายอยู่นี่ครับ
โอ้ 37,000ลูกงามๆนอนอยู่น่ะเนาะลูกวันนั้นตื่นพี่น้องลูกวันนั้นตื่น
แม่ครับแม่ เพิ่นท้องอยู่เด้
แม่เพิ่นท้องพร้อม
ครับ
โอ้37เนาะเพิ่นเปิดไว้375อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเขาเปิดไว้เนี่ย
เบอร์โทรเบอร์ 0845052069 ครับ
โอเคครับขอเปิดเพิ่นได้แม่ลูก2โคมมาพี่น้องเนาะ
ครับเหลือซ้ำนี่นะครับ
อันนี้ 35 อันนั้น 37 500
เมื่อวานแจกยาวๆ
โอ้ยว่าไว้เด้อว่างัวเจ้านี่งัวกำลังลงอย่าว่างัวแพงเด้อมันไปซื้อยากน้ำบาท
แพงอยู่แพงอยู่
เนี่ย
งัวแพง
หัวแพง งัวแพงคันเพิ่นบ่ขายเพิ่นก็บ่ได้ขายเด้ เอาเฮาก็ไปให้ราคาพอสมควรนั่นล่ะเนาะเฮาก็มาขายพอสมควรพูด เหลือจังไดเอามันหมาเด้อขอเปิดเด้อลืมขอบคุณพอขอเปิดใส่เหลือจังไดของเฮา
โอ้เดี๋ยวนี่ครับของผม
นะ นี่บ่
ตัวเถือก
ตัวเถิกเท่าใด
กับตัวแม่สาวครับตัวเถือกในหมื่น
มันงัวเถอะเด้ว่าไม่ได้ว่ามันงัวเถอะเด้
งัวผู้
หัวผู้
งัวผูครับ
โอ้งัวผู้อ่ะเท่าใด
ห้องกับห้อง 5,500
คันงัวเถิกมันใหญ่บ่หรือจังได
มันใหญ่ดอก
โอ้บัก
ค่อยก็ใหญ่เด้
5,500ครับตัวนั้นหมื่น
คันนี้เถิกตีกันนี่แน่นวะนี่เถิกเด้นี่พระอุดเถิก
เถือกครับเถือกตัวนี้ ตัวนั้นก็5,000กว่าครับ
โอ้เอ้าลืมตัวละเบิ่งฟังกาถ้าเพิ่นตัวใดกันนี่
ตัวนี้5,500ตัวนั้นก็ 5,500
อ๋อโอ้ราคาเท่ากัน
ครับครับ
ผู้กับแม่เท่ากัน
ผู้กับแม่
โอ้แต่ว่าตัวนั้นสิเสียค่าปรับอยู่สั่นมันดูดนมงัวเพิ่นมือหันเพิ่นว่า
โอ้แม่นโยมันกินนมอยู่ดิว่าตัวนั้นมันกินนมอยู่ดิ
มันกินนมงัวผู้ใดเพิ่นว่าใส่แล้วเจ้าของเพิ่นสิอันขอค่าดูดนมอยู่เพิ่นว่า
นี่มันเห็นตัวนี้ว่าแม่มันคล้ายๆกันเนี่ยแต่ว่า
โอ้ มันคล้ายๆกันกับแม่
มันกินนมอยู่
แยกแม่ไปแล้ว
แยกแม่ครับ
โอ้งามพี่น้อง
ซื้อเมื่อวานเนี่ยครับ
งามพี่น้องแม่สาวหน่อยงามงาม15,500 ทั้งสองตัวตัวนี้ตัวผู้เอาไปต่อยอดตัวนั้นตัวแม่
ครับ ต่อได้ครับต่อได้
ตัวแม่งามเลยพี่น้องตัวแม่นี่ถือว่างามเลยเป็นงัวสายเป็นหน้าสายเลี้ยง
ตัวนั้นต่อบ่ได้หลายตัวนี้ต่อได้หลาย
อ๋อตัวนี้ต่อได้หลายตัวนั้นต่อไปได้หลายเป็นสายเลี้ยงเนาะเป็นงัวงามของผู้เพิ่นเบิดเดี๋ยวนี้แหละของผู้เพิ่นมาเอาขออนุญาตพ่ออุดเนี่ย
ครับ
ว่าเลย
096 415 9510ครับ
โอเคพ่ออุดโพนทองเฮาได้มา2ตัวเพิ่นขี้ข้านจำเอาทอกันโหลด15,500ทั้ง2ตัวตัวนี้ต่อได้จักน้อยตัวตัวนี้ต่อได้หลายตัวนั้นอย่าต่อหลายเถอะเพิ่นว่า
ต่อได้จักหน่อยครับตัวนั้น
สายเลี้ยงเพิ่นว่าเนาะมันงามอ่ะเดี๋ยวสิไปเบิ่งไกลๆขอบคุณหลายๆมันครับผมอันนี้งัวพูดเด้อพี่น้องงัวพูดสายเลี้ยงงามๆเป็นแม่สาวสายเลี้ยงสายเพิ่นหน้าดูตะนมหมูนะ <laughs> มันแม่แยกไปแล้วเพิ่นว่าพี่น้องท้ายสูงอยู่135บวกลบเด้อพี่น้องตัวนี้นั่นมันกำลังดูต้มตัวนั้น <laughs> อ่ะ135บวกลบอายุประมาณ10 เดือนนี่แหละพี่น้องเนาะ10 กว่าเดือนประมาณนั้นพี่น้องเนาะงามเป็นสายพันธุ์หน้าของเพิ่นพี่น้องเนาะ
ครับก็ไปบ้านสมสะอาด
แม่สาวเขาจะบาทลูกนี่
ก็ได้กันแล้วนะครับผู้ที่จะมาก็
ฮะ
20,000
บ่ต้องมานะครับเพิ่นตกลงกันได้กันแล้วนะครับ
20,000บาทเป็นแม่สาว สายพัฒนา 20,000เพิ่นห้องไว้เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเป็นแม่สาวสายพัฒนาพี่น้องเนาะสายบามันท้ายสูงอยู่140บวกลบโดยประมาณว่าท่านเต็มมาได้ไปเติมเต็มเนื้อหนังดีน้ำไตดีแข้งขาดีเนี่ยงามๆพี่น้องเนาะเอาไปเลี้ยง20,000เพื่อจะได้ อันแม่ท้องบ่
ครับ7 เดือนกว่าครับ
7 เดือนกว่าแล้วสายซาโลเล่เปิดไว้จังไหน
26,000ครับ
26,000ซาโลเล่เด้พี่น้องเนาะเอาไปรุ่นเอาอันนี้คือสายเนื้อเลี้ยงง่ายงัวซาโลเล่พี่น้องเนาะ
มันสิออกแล้ว
ใกล้สิออกแล้วพี่น้องเนาะโอ้ใกล้จะออกแล้วบานแม่สาวตัวนี้เท่าไหร่
15,500
15,500ตัวนี้พี่น้อง15,500เป็นงัว สายเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดค่าน้ำเลี้ยงช่วงครั้งมือหันนี่เนาะช่วงครั้งมือหันแต่ว่าตัวนี้โอ้สุดยอดเลยพี่น้องสายซาโลเล่บักใหญ่เลยเพิ่นมานํกัน3ตัวแต่ว่าตัวนี้ที่เด็ดสายเลี้ยงเนาะโอเคขออนุญาตเบอร์โทรลุง
064ครับ
064
856
856
7273
7273นะพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์นี้ได้เลยขอบคุณหลายๆมันครับผมเป็นงัวชุดเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะต่อพี่น้องเนาะ
เป็นหัวผู้ ราคา 44,400
มาเบิ่งพ่อบุญ ได้งัวแม่ลูกลูกแรกมาพี่น้องเนาะ
แต่เบิ่งปีเจ้าของนะครับเพิ่นเขียนให้นะครับ
มาเบิ่งลูกงามงามพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเปิดไว้จังไดของห้อยบุญพี่น้องเนาะงัวงามเพิ่น
ไปเตรียมวันมือแรงนะทะเบียนรถเพิ่นก็ 2772อุบล
สวัสดีครับห้อยบุญเปิดไว้จังไดแม่สาวแม่ลูกไหม
นะครับ มาเช็คคนดังนะครับในห่างเพิ่นรอใจ
เปิดไป 39 ครับ
39,000 แม่ลูกแรกเนาะ
อยู่ประตูทางออกนะผมผู้เว้าอยู่นี่นะครับ
แม่ลูกแรกแม่งามงามพี่น้องเนาะ
ครับผม
แม่สูงประมาณ 155บวกลบเป็นแม่ลูกแรกสวยๆลูกสาวนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องการจ่ายลูกของ
ขายวัวผู ราคา 14,400
ฮะ
ลูกสาว
นะครับมารับตังค์นะครับในห้างเพิ่นจะ
ลูกสาวงามๆเนาะ ลูกสาวงามครับ
68ครับ
กลับบ้านแล้ว
เจ้า KF68 เนาะเจ้ากาเลต
ครับผม
ทะเบียนรถในห่าง
KF68
ครับผม
อุ้ยงามครับพี่น้อง
2772 อุบล
แต่
ลูกสาว
นะครับ
ว่าเมีย
เพิ่นงามแฮง
เขียนใส่ปีไว้
ขึ้นแล้วยังไม่ทันเสื่องครับ
โอ้แม่นี่
ปีเจ้าของนะครับ
เป็นสัตว์แล้ว
มารับตังค์คนรอใจอยู่
พร้อมผสมแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าลูกสาวเพิ่นนี่สุดยอดเลย
ประตูทางออกแล้วผมผู้เว้า
39 ห้อยบุญเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ
ครับผม
เอาไปเลี้ยงเป็นสายเลี้ยงสายสวยงาม
มาครับมาเอาเงินเปล่ามาเด้อเพิ่นสิกลับก่อนนี่
งัวงาม จากอาจสามารถเพิ่นพี่น้องเนาะเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรห้อยบุญ
083ครับ
083
369
369
บ่ทันนัดหน้า
4713 ครับ
เพิ่นจังสิ
4713 เด้อพี่น้อง
ครับ
มาจ่าย
ผู้ใดสนใจ
ผม
มาเด้อ
ก็โทรมาต่อรองเอาไปเลี้ยงเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผม
มาเอาเด้อครับ 14,400นะครับ
ใจลูกดีเนาะงัวตัวนี้ใจลูกงามๆพี่น้องเนาะ
ครับ
สาวหน่อยคนขึ้นมาชมหลายเสีย มาแล้วบ่
ใช้3-4ตัวอยู่
โอ้มาแล้วมาแล้วของเฮาเปิดจักบาทครับผม
เปิดเช้าหนึ่งครับเปิด20,000ต่อรอง
20,000ต่อรองได้เพิ่นว่าพี่น้องเนาะ20,000ต่อรองได้เป็นแม่สาวสีแดงจือคืงเป็นงัวแม่สามแข้งขาดีดีพี่น้องเนาะแดงบ่มีบอลแป้วบอลแมงเนาะจะแม่นแดงคักเนาะ
คนมาของงาม แดง
20,000เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเมืองไทยเพิ่นคืองามเด้เนาะ
ครับถ่ายกับเต็มครับ
ไทยนี่บ่ต้องห่วงเต็มครับพี่น้องเนาะเหลี่ยมโตดีดีพี่น้องเนาะเป็นงัวงามเพิ่นพี่น้องสายเลี้ยงเพิ่นพี่น้องเนาะ20,000เปิดไว้ให้ต่อรอง ผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยง เอาต่อรองได้เอาไปงูรถเพิ่นตีกันรถเพิ่นหลีกัน
ไปบอกก็ไม่ใช่พัดผล
โอ้เพิ่นกำลังมาต่อรองกัน
บอกหลายคนหลายมันติสับสนกัน
<laughs> โอ้ พองัวพอพันนี่ตัวนี้
บอกสองคนมันติสับสนกันไปบอกผู้เดียวเลย
โอ้โอเค มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เนี่ย
ครับ081ครับ
081
928
928
1933ครับ
1933เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เป็นงัวงามสายเลี้ยงสายสวยงามแดงจึงคือหัวตาบ่จีเดือนนี่พี่น้องงัวงามๆนี่พี่น้องเนาะคันไปแต่งเขานี่โอ้ยเบิ่งบ่จืดเลยพี่น้องงามคัก
เมื่อวันหอดปี
โอ้บ่ทันถึงปีงัว บ่ทันถึงประมาณ10 เดือนนี่แหละเนาะโอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ตัวใดตัวนี้บ่ได้กันแล้วบ่
เออ
73 คนซื้อแล้วคนซื้อ
แม่สาวหน่อยผู้ใดเนาะสองตัวพี่น้องเป็นแม่สาวน้อยสวยๆสองตัวผู้ใดพี่น้องเนาะผู้ใดงามๆ ของผู้ใดเนาะนี่มาแล้วบ่เฮา บ่ เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งพี่น้องแม่สาวน้อยสวยๆเพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะสองแม่สาวน้อยสวยๆ เพิ่นผูกไว้บ่หัวของผู้ใดพี่น้องเนาะงามๆมาเบิ่งสองแม่สาวนี่พี่น้องเนาะ มาขออนุญาตเพิ่น ขออนุญาตครับสองแม่สาวเฮาเปิดจังได
ตัวละ12
ตัวเปิดลายละ12เนาะลายละ 12พี่น้องเนาะ2ตัวลายละ12เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเป็นแม่สาวงามๆพี่น้องเนาะสายพัฒนาแต่ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงช่วงครั้งเลยพี่น้องเนาะช่วงงัวบ่ท่านได้เลี้ยงนี่ตัวละ12ยาวเลยพี่น้องเนาะเป็นตาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดท้ายสูงอยู่135บวกลบทั้ง2ตัวตัวนี้น่าจะถึง40นะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นเปิดไว้เท่ากัน12เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเป็นงัวสายพัฒนาสายเลี้ยงเอาไปต่อยอดเอาไปเลี้ยงให้มันอ้วนพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้งัวยังขังคอกอยู่ก็เลยเป็นจังซี่งัวหัวตาสิได้ออกคอกเนาะคันผู้ใดเอาไปเลี้ยงนี่
แม่น
อ้วนขึ้นนี่เบิ่งบ่เป็นละงัว2ตัวพี่น้องเนาะเพราะเป็นสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้หน่อย
088
088
444
444
9361
9361ได้พี่น้องผู้ใดสนใจอยากเอางัวไปเลี้ยงเขาคอกเขาฟาร์มโทรมาเบอร์นี้ได้เลยขอบคุณหลายๆหมานครับผม มาเบิ่งงัวพอจอยแม่สาวพี่น้องเนาะเปิดไว้จังไดก่อน 20,000 ซื่อๆพี่น้องเพิ่นเปิดไว้20,000เป็นงัวสายเลี้ยงพี่น้องเนาะน้ำไตกระชับดีๆแข้งขาตนโตพี่น้องเป็นสายเลี้ยงยังขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเพิ่นขังคอกช่วงมึงหานี่ขังคอกพี่น้องเนาะเบิ่งถ่ายเพิ่นงามได้ถ่ายสูงอยู่ประมาณ150บวกลบ150เกือบได้เลยพี่น้องเนาะบวกลบแน่นิดนึงแหละพี่น้องเนาะเป็นงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ20,000เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเป็นงัวแม่สาวเลยพี่น้องเป็นแม่สาวสวยๆเพิ่นพี่น้องเนาะแข้งขารับประกันเบิดทุกอย่างรับประกันตำหนิใกล้สิพร้อมผสมแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่ายังขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงแหละเอาไปต่อเติมเอาไปเติมเอาย่าวอาลาดต้นโตเพิ่นพี่น้องเนาะ20,000เพิ่นเปิดไว้ เหลือตัวเดียวบ่ลูก
ยังตัวเดียว
โอ้เชี่ยวมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้
098
098
182
182
3890
3890พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้20,000ต่อรองได้เป็นแม่สาวสายเลี้ยงสายพัฒนาขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผมอันนี้งัวจากขอเนื้อเฮาพี่น้องเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวช่วงท้ายตลาดพี่น้องเนาะเหลือประมาณนี้แหละเพิ่นว่าเหลือบ่หลายพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจจะได้งัวตัวใดไปเลี้ยงไปเข้าคอกเข้าฟาร์ม โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะนี่คือราคางัวมื้อนี้เนาะบ้านสว่างวัวงามผ้าพีผ้าหนองออกเลาะออกชมบรรยากาศการซื้อการขายเสวนากันไปนำคุยกันไปนำเนาะพี่น้องเนาะหลักเปิดราคาไปนำเท่าที่นายฮ้อยเพิ่นสะดวก ช่วงแรกๆคือสิบ่หลายปานใดเอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังวัวงามนำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ